สวัสดียมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกมไหมครับนะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้าน กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างบ้าน กลางป่าเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กลางป่าเลยนะเอออยู่กลางป่าเลยเห็นไหมบัดเธอ ก็มีทั้งป่ามีทั้งภูเขาให้ด้วยนะครับ ก็ นะคิดสดอีกแล้วนะครับ ก็มาเริ่มสร้างกันเลย เออขั้นตอนแรกเราก็วางบล็อกหินไปก่อนหนึ่งสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้ก็หนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวนะ เออใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง ลืมอีกแล้ว เออเดี๋ยว แบบนี้ นะครับ ก็คิดสดคิดคร่าวๆไว้ในหัวนะทุกคนเออไม่ได้คิดตัวไม่ได้ทำตัวอย่างเอาไว้นะครับ ก็ คิดคร่าวๆไว้แล้วว่าจะทำให้มันออกมาทรงไหนอะไรยังไงนะ อะไรอย่างนี้นะครับ อืม โอเคอันนี้เรามาทุบหน้าต่างนะเออ แล้วก็ปูพื้น นี่ก็บล็อกหินนี่นะครับนี่ก็จะเป็นบ้านกลางป่าแบบกึ่งหินกึ่งไม้อะไรอย่างนี้นะ ก็ เป็นบ้านหลังเล็กๆสำหรับคนที่ขี้เกียจสร้างไงเออสำหรับคนที่ขี้เกียจสร้าง เออมึงจะคลี่อะไรขนาดนั้น อ่าขั้น ต่อมานะเราก็ วาง เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยอะไรขาวๆแวบๆช่างมัน เออต่อมาเราก็วางไม้โอ๊กขึ้นมา ให้มันเท่ากับหินที่เราวางไว้นะครับเออแล้วก็เดี๋ยว ขอปูพื้นก่อน อืม โอเค แล้วก็วางไม้โอ๊กอันนี้ขึ้นมาอีกสามบล็อก แบบนี้นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคประมาณนี้เนาะอืม แล้วก็เอาไม้โอ๊ก เออปลอกเปลือก วางแนวนอนไปแบบนี้ อืมประมาณนี้เลย นะครับ โอเค แล้วก็วาง แนวตั้ง เออให้มันมีแบบแนวนอนด้วยแนวตั้งด้วยนะครับ มันจะได้สวยงามแล้วตอนนี้ก็วางผิดศาสตร์ซีตีนังเลยครับ กูเนี่ย มาดู ไอ้บ้า ไอ้จิบหาย บ้านหลังนี้ผมก็คิดแบบเอาไว้คร่าวๆไว้ในหัวแล้วนะก็คิดว่ามันจะง่ายอยู่ อืมมันไม่ยากหรอก อืมไม่ยากเลย ไม่ยากเลยจริงๆอืมจริงๆ มาดูอ่าต่อมาเราก็วาง ไม้โอ๊กแนวนอนอย่างนี้แล้วก็ บันไดไม้โอ๊กกลับหัวนะครับ ใส่เข้าไป ตรงช่องอันนี้ ระหว่างไม้โอ๊กเนี่ย โอเค ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อมาเราก็วาง ตั้งขึ้นมาอย่างนี้อีกเป็นเสามันนะทุกคน เออเพิ่ม วางแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ อ่าประมาณนี้ โอเคเราก็จะได้ตัวบ้านแล้วที่ต่อมาเราก็มาเริ่มทำตัว หลังคานะครับ เออ ขอบขอบมันเราจะใช้เป็น บล็อกหินนะทุกคนเออเราเอาหินมาทำขอบขอบมันแล้วตรงกลางเราถึงยังใช้เป็นแบบ เป็น ไม้โอ๊กนะเออประมาณนี้ไง มันจะได้ดูแบบ มีสีสันบ้าง จะให้มันมีแต่ไม้อย่างเดียวมันก็ ยังไงอยู่ มันก็ไม่สวยแหละ อืม ปะโถเอ้ย มันก็ไม่สวยนะน้องนะ แล้วก็วางกับหัวไปแบบนี้ แล้วก็วางบล็อกตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ วางตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะเออไม่บอกก็น่าจะรู้กันอยู่ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็วางสลับหินเข้าไปตรงด้านบนอย่างนี้ อ่าเราก็ทำทั้งสี่ทิศเลยนะสี่ด้านเนี่ย โอเค อ่ะ ก็แบบนี้เลย นะ แล้วก็ปึ๊บอ่ะประมาณนี้เลยนะทุกคน ประมาณนี้ อีกสองด้านก็ทำให้เรียบร้อย เมื่อเราทำทั้งสี่ด้านอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเริ่มทำตรงกลางกันแต่ก่อนจะไปทำตรงกลางเนี่ย เราต้องมาวาง บันไดไม้โอ๊กกับหัวเข้าไปตรงนี้ก่อนนะทุกคน อ่ะ เออวางกับหัวนะ แบบนี้ ตรงนี้ก็กลับหัว ตรงนี้วางอย่างเอ่ยเอาวางแล้ว อ่า ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาเริ่มทำหลังคาตรงกลางกัน โดยที่เราจะใช้เป็น ไม้ โอ๊กนะครับ ไม้โอ๊ก แม่โอ๊ก ดู วางอย่างนี้ไปก่อนนะเป็น โครงหลังคานะครับผม เออ ก็หลังคามันก็ยุ่งยากนิดนึงนะคือเราทำทั้งสี่ด้านเลยไงมันก็เลยแบบ เออมันก็เลยแบบยุ่งยากอ่ะ มันหลายขั้นตอนอ่ะเข้าใจปะ เออเข้าใจปะบัดเธอ ก็ เพื่อบ้านที่สวยงามของเราเราก็ต้องอดทนนะครับผมถ้าอยากได้อะไรสวยๆก็ต้องอดทนไว้ นะแล้วเราจะได้มาเองนะครับ อืม ก็หวังว่าเราจะได้นะ บัดเธอก็ต้องได้อยู่แล้วบ้านที่พี่สอนสร้างอ่ะสวยทุกหลังไอ้น้องไม่ต้องเป็นห่วงเออเออเออ แม่ไม่สวยได้ไง ระดับฝีมือของพี่แล้ว แม่ขี้หมูอีกแล้วกูดู เอาก็มันสวยจริงๆนี่ มาดูเอ้ย รู้สึกว่ามันจะมืดแล้วใช่ไหมมาดูใช่แล้วต่อมาเราก็มาเริ่มทำหลังคาตรงกลางเลยนะครับก็เอา เออ บันไดไม้โอ๊กกันทุกคนวางไปแบบนี้เออวางตามอันนี้แหละ นะก็ธรรมดาเลยครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ก็วางไปแบบนี้เลยแหละเออจะให้กูอธิบายยังไงเนี่ย ก็วางอย่างนี้แหละบัดเธอ เออน่าจะครบแล้วสี่ด้าน แล้วก็ตรงนี้ ก็เอาสแลบมาใส่ด้านบน เป็นสแลบไม้โอ๊กนะทุกคน โอเค แล้วก็ส่วนของตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเอาสแลบมาใส่ตรงนี้ เกือบลืมแล้วกู เป็นสแลบหินนะทุกคน เออใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับผมเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านของเราอีกแล้ว โอเค อืม ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอไปเตรียมของมาทำในอย่างต่อไปก่อนนะ ก็นี่นะทุกคนก็ของที่เราจะต้องใช้ ในต่อไปนี้นะครับก็ เราก็เอาดินมาใส่ตรงนี้ทำเป็นกระถางต้นไม้นะเออเราจะปลูกดอกไม้ด้านบนบ้านกัน นะครับเพิ่มความสวยงามและความแบบ เป็นธรรมชาติมีสง่าราศีอะไรอย่างนี้ให้กับตัวบ้านของเราสักนิดนึง แล้วก็วางดอกไม้ไปสาม สามอย่างนะเอออย่าให้มันซ้ำ อย่าให้มันซ้ำกันแหมมึงจะมาซ้ำแล้วเดี๋ยวซ้ำ ซ้ำกันบัด นะครับผม อืม โอเค แบบนี้ดอกไม้สามอย่างนะครับ เออต้องมีหลายๆอย่างมันถึงจะสวย โอเค แล้วก็ดอกไม้วางเข้าไป อ่าประมาณนี้ อืม ด้านล่างเดี๋ยวนะตรงนี้กูยังไม่ได้วางดอกไม้เลยนี่หว่า เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ ด้านในกูไปวางกระจกละ เดี๋ยวค่อยเข้าไปทุบช่างมัน ปล่อยมันไว้ ไม่เป็นไร อ่ะต่อมานะครับตรงนี้เราก็ วาง บันไดหินกลับหัวเข้าไปแล้วก็สเต็ปเดิมของเราอีกแล้วนะครับ เออบานหน้าต่างเปิดปิด บานหน้าต่างเปิดปิด อือฮึ เป็นสเต็ปเดิมที่คุ้นเคยของเรา อืม แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็ปิด slab door เข้าไปนะครับ อืม slab door ปิดเข้าไปด้านหน้าตรงนี้นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอไปเตรียมของมาอีกสักแป๊บหนึ่ง โอเค ก็นี่นะครับ ของที่เราจะต้องใช้ไปในต่อไปนี้นะครับ ก็เอาประตูมาใส่ตรงนี้ แล้วก็บันไดทางขึ้น โอเค แล้วก็ขึ้นมาทุบกระจกที่เราวางผิดเอาไว้มาดู แล้วก็ใส่สลับตรงนี้เป็นประตูทางขึ้น แล้วก็ลงไป แล้วก็ปิดประตูแล้วก็ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำทางเดินอีกสักนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ต่อมา เอาใบไม้มาใส่รอบๆบ้านนะครับ เพื่อความสวยงามไง มาดูอ่าประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เอารั้วมาใส่ตรงมุมเสาบ้านตรงนี้ ตรงมันตรงมุมตรงนี้แหละนะครับผมตรงเสาบ้านนี่แหละนะ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป เพิ่มความสวยงามเข้ากับให้กับตัวบ้านของเราอีกแล้วนะครับ เออถ้าไม่ใช่ความสวยงามแล้วจะทำไปเพื่ออะไรนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับบ้านกลางป่าหลังนี้ของเรานะครับ เป็นไงสวยหรือเปล่า สวยสิ ไม่สวยได้ไง ง่ายด้วยประตูง่ายขนาดไหน ง่ายขนาดที่ว่าเด็กอนุบาลยังทำได้เลยนะครับผม เออ อะไรจะง่ายขนาดนั้นบัตโตอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว